สวัสดีครับพี่น้องชาวไทย วันนี้เป็นวันเกิดประเทศไทยนะครับ วันที่ 21 เมษายนนะครับ วันที่ 21 เมษายนเป็นวันเกิดของประเทศไทยนะครับ คนไทยส่วนมากไม่ค่อยรู้นะฮะไม่ค่อยรู้ ก็มาแจ้งให้ทราบว่าเมื่อถึงวันเกิด แล้วเป็นวันเกิดในปี 64 เนี่ย ประเทศไทยก็ควรที่จะก้าวเข้าสู่เขตยุคใหม่นั่นเองนะครับ เป็นยุคที่ประเทศไทยจะเริ่มเป็นชาติมหาอำนาจนั่นเอง โดยการวางรากฐานตั้งแต่รัชกาลที่ 10 เป็นต้นไปนะครับ ซึ่งรัชกาลที่ 10 นั้นมีชื่อเรียกยุคนี้ว่ายุคสกาววิไลนะฮะก็เราเพิ่งหลุดออกมาจากยุคถิ่นกาขาว ในรัชกาลที่ 9 แล้วก็มารัชกาลที่ 10 ก็เป็นยุคสกาววิไลหรือศรีวิไลหรือ civilization ก็แล้วแต่จะเรียกนะครับ ผมจะเรียกว่าสกาววิไลนะครับ เพราะว่ามันจะต้องใหม่สดใส สุขแวววาว สดสกาววิไลเลยนะครับ ก็คือใหม่เอี่ยมอ่องหมด นั่นหมายความว่าประเทศไทยจะต้องเกิดสิ่งใหม่ เกิดเส้นทางใหม่ เกิดวิถีใหม่ เกิดยุคใหม่ เกิดระบบระบอบการปกครองใหม่ เกิดวิถีชีวิตใหม่ ใหม่หมดเลยอ่ะ มันเอี่ยมอ่องทุกอย่างนั่นหมายว่าใหม่แบบเอี่ยมอ่องเลย เกิดขึ้นใหม่ แทบทุกวงการนะครับ เอาละ ก็วันนี้ก็ควรจะเลิกดี เลิกดีอยู่ที่จิตใจ วาจา นะฮะ ไม่ต้องมีงานเอิกเกริกยิ่งใหญ่ ดูฤกษ์ดูยาม เพราะเราเป็นชาวพุทธ ก็ต้องกายวาจาใจ บริสุทธิ์ก็ถือว่าเป็นฤกษ์ดีแล้วนะครับ ดังนั้นวันนี้จิตใจก็สบายๆนะครับวาจาก็เราจะก้าวเข้าสู่ยุคเจริญรุ่งเรืองนั่นเองนะครับ รุ่งเรืองตามลิขิตของพระโบราณปลายยุคศรีอยุธยาลิขิตไว้ บัดนี้มาถึงยุคร.10แล้วก็ต้องเข้าสู่เขต หรือเข้าสู่ยุคนับหนึ่งยุคใหม่นะฮะนั่นเองนะครับ เอาเป็นวันที่ 21 เมษายน 64 แล้วกันนะครับ ดังนั้นประเทศไทยเมื่อถึงวันเกิดประเทศไทยแล้วก็ควรจะได้ระบบระบอบใหม่ ตามลิขิตพระโบราณปลายยุคศรีอยุธยาลิขิตไว้ประเทศไทยเมื่อเข้าสู่ยุคร.10แล้ว จะต้องกลายเป็นชาติใหม่ แวววาวสุสกาวิไลเป็นชาติสกาวิไลเลยใหม่หมด ทีนี้ใหม่หมดมันก็ได้ระบบระบอบใหม่ด้วยนะที่ผมออกแบบไว้เนี่ยเพราะนั้นก็จะมาจังหวะนี้พอดีเลย ก็ควรที่จะทิ้งประชาธิปไตยเสีย ทิ้งรัฐธรรมนูญไปด้วย แล้วมาระบบใหม่ที่ไม่ได้ใช้รัฐธรรมนูญ อย่างนี้นะครับ เพราะว่าหลักการสร้างประเทศเขายังไม่เอารัฐธรรมนูญมาใช้รัฐธรรมนูญเป็นเรื่องทำทีหลัง แต่ประเทศไทยเข้าใจผิดก็เพราะว่าเขาไปเอาข้อที่5ไง ข้อที่ร่างรัฐธรรมนูญแล้วจัดเลือกตั้งอ่ะมันเป็นนิติรัฐ ก็ต้องร่างรัฐธรรมนูญ ไปเอาข้อที่5เขียนเลยใจร้อนไง แล้วประเทศมันก็เพี้ยนเพราะว่าการที่ประเทศจะเป็นประชาธิปไตยเนี่ยต้องประชาชนรู้เรื่องและนี่ไม่รู้เรื่องอยู่ๆ ประกาศปกครองเลย ก็นั่นแหละครับประเทศเลยปั่นป่วน เสื่อม ไม่เจริญ ไอ้ที่เจริญเราเห็นเจริญทันสมัยมันเจริญเฉพาะ กลุ่มทุนเฉพาะนายทุนแต่ตัวประเทศ ตัวประชาชนนะหมายถึงตัวเจ้าของประเทศ คนจนเต็มบ้านเต็มเมืองแล้วคนชั้นกลางก็กลายเป็นคนจนมากยิ่งขึ้นอย่างนี้ก็เรียกว่า ผิดแล้ว ทำให้ประชาชนเข้าสู่ขั้นวิกฤต วิกฤตที่จะต้องใช้กฎหมาย Supreme Law ซึ่งเป็นกฎหมายที่เหนือกว่ารัฐธรรมนูญ เป็นกฎหมายประกาศใช้เมื่อไหร่มันรัฐธรรมนูญไม่มีความหมายเพราะมันเป็นกฎหมายความมั่นคง ของประชาชนนี่แหละของเจ้าของประเทศ เจ้าของประเทศสำคัญกว่านะครับเพราะฉะนั้น แต่ว่าประชาชนเนี่ยก็เจ้าของประเทศสำคัญกว่าเจ้า สำคัญกว่าตัวบ้านสำคัญกว่าตัว แผ่นดินบ้านสำคัญกว่าตัวบ้าน เจ้าของประเทศเป็นเจ้าของสิทธิ์ทั้งที่ดินและบ้าน ดังนั้นเมื่อเจ้าของประเทศ ย่ำแย่ ก็สามารถที่จะ เดินไปธนาคารคุยก็ได้ตีประเมินที่บ้านนี้เท่าไหร่ ได้เอามาก่อน มาสร้างหรือบ้านใหม่หรือเซ็นไปเซ็นสัญญาก็ได้ สมมติบ้านหลังนี้ราคา500 ล้าน เซ็นสัญญาแก๊กทำการกู้เงินสดมาเลยเห็นไหมตอนแรกอยู่จนเนี่ยถ้า เหตุที่เราอยู่อย่างจนเพราะว่า บ้านหลังนี้เราประกาศรับคนใช้เข้ามาและคนใช้ก็คือรัฐบาลนะเราทำสัญญาทุก4 ปี คนใช้คือรัฐบาลเนี่ยรัฐบาลมาแล้วก็ รู้มากนะ <laughs> รู้มากแล้วแถม มีรัฐบาลมา แบบเผด็จการรู้มากวางอำนาจมาก นะฮะ คล้ายๆเป็นเจ้าของบ้านไปเลยอ่ะ แล้วเราพวกเด็กพวกเราเป็นพวกเด็กเราไม่รู้เรื่อง เพราะว่า เขาปล้นเราจะปล้นเจ้าบ้านไปอ่ะ เจ้าบ้านก็คือร.7นั่นเองอ่ะถูกปล้นไปนะเราเป็นเด็กไม่รู้เรื่อง เพราะอายุยังไม่ถึงพออายุถึงเกณฑ์เนี่ยสมมติว่าพอถึงรัชกาลที่10แล้วก็เหมือนกับอายุ20บริบูรณ์แล้วเนี่ยก็มีสิทธิ์ในที่ดินเลยมีสิทธิ์โดยอัตโนมัติ แล้วผู้จัดการที่ดินก็มาบอกว่าอันนี้ เธอเป็นเจ้าของบ้านนะอายุ20แล้วฉันจึงมาประกาศเนี่ย แล้วมันก็เป็นจริงด้วยตามที่บ้านมันก็บอกว่าเรา20แล้วเป็นเจ้าของบ้านได้สิทธิ์ได้ที่ดินได้บ้านเรียบร้อยเลยจากจนๆเราก็เดินไปที่แบงก์อ้าวตีราคาพอตีราคาปุ๊บ อ้าวไปเซ็นไปสร้างตึกเป็นตึก10ชั้นเลยจากบ้านโกโลโกโสนะ เป็นสร้างตึก10ชั้น เพราะว่าเป็นคฤหาสน์หลังใหญ่แล้วก็ เอาเงินสดมาก่อน เพราะถ้าตี500 บาทเนี่ยเอาสร้างสัก200 ล้าน เอาเงินสดมาใช้100 ล้านก่อนก็ได้อีก200 ล้านเก็บไว้เป็นทุนเพื่อไปลงทุนไงเพื่อจะไปลงทุนต่อ นะเพราะนั้นก็จะมีเงินสดเป็น100 ล้าน100 ล้านเนี่ยเบิกเลยทันที เห็นไหมจาก พออายุ20อ่ะ ก็เหมือนก็ถึงรัชกาลที่10อ่ะ อายุ20แล้วเนี่ยก็ทำธุรกรรมได้แล้วเนี่ยก็ไปที่แบงก์เลยจัดการเลย นะอย่างนั้นผมก็จะมาบอกประชาชนทั้งหลายนะ บัดนี้ถึงยุคร10แล้วทุกคนส่งใบแสดงเจตจำนงมา ใบแสดงเจตจำนงก็ส่งมาทุกคนนะท่านทำได้อยู่แล้ว การส่งมาก็เหมือนกับเป็นการประกาศว่าท่านอายุครบ20 ปีแล้วเมื่อครบ20 ปีแล้ว ท่านก็ มาทำธุรกรรมทำข้อตกลง กับระบบระบอบที่ผมออกแบบใหม่เนี่ยก็จะได้ประเทศไทยใหม่ นะฮะดังนั้นปีใหม่นี้ปีใหม่วันเกิดประเทศไทยก็ ควรจะได้ เป็น ผู้บรรลุ นิติภาวะ ที่จะ ปกครองตัวเองปกครองประเทศเอง โดยใช้ระบบระบอบใหม่ก็เหมือนเราสร้างบ้านใหม่แล้วเราก็ใช้เลือกคนใช้แล้วไม่เอาระบบคนใช้ก็คือไม่มีการเลือกตั้งไม่มีสสต่อไปแล้ว ไม่ทำสัญญา4 ปีแล้ว เราสร้างเป็นบ้าน10 ชั้นเป็น smart contract เป็นบ้าน อัจฉริยะเลยเป็นบ้าน smart เลย เป็น home อัจฉริยะติดตั้ง AI แล้วก็มีหุ่นยนต์ humanoid robot ทั้งบ้านทั้งหลังเป็น automate หมด นะ อย่างเงี้ย นะ จึงจะ ถูกต้อง จึงจะตรงกับงานที่ผมออกแบบเพราะงานผมออกแบบก็คือ ทำบ้านทั้งหลังเป็น อัตโนมัติเลยเป็นแบบนี้ นะฮะ เอาละเมื่อ ฟังผมอธิบายแล้วก็คงจะเห็นภาพแล้วนะโอ้เราบรรลุแล้วเนี่ยถึงรัชกาลที่10แล้วผ่านวันที่21วันเกิดประเทศไทยแล้วเนี่ย เราได้บรรลุนิติภาวะพร้อมที่ทำธุรกรรมใหม่ได้ละก็คือพร้อมที่จะเปลี่ยนประเทศสร้างประเทศไทยใหม่ได้ละ ก็ส่งใบแสดงเจตจำนงมานะ ก็ตื่นแล้วว่าพร้อมที่จะตื่นแล้วนะแค่นั้นเองอะนะ ก็เชิญดูรายละเอียดที่ผมทำเอาไว้เดี๋ยวจะเข้าใจเองแต่แจ้งทราบวันนี้เป็นที่21นะวันเกิดประเทศไทยนั่นเองก็ควรจะ ก้าวแรก ตื่น วันแรกตื่นก่อนตื่นรู้ก่อนนะครับดูคลิปผม ก็ตื่นก็ได้แล้วแล้วก็ดูคลิปอื่นต่อไปก็จะยิ่งตื่นและเข้าใจมากยิ่งขึ้น แล้วก็จะ control ประเทศควบคุมประเทศไทยได้ ขอเชิญทุกๆฝ่าย ทิ้งโลกเก่าหมดเลยนะแล้วมาเริ่มต้นใหม่ในโลกใหม่สวมกอดกัน ทุกคนอยากแก้ปัญหาประเทศเท่านั้นอยากสร้างประเทศไทยใหม่แต่เนื่องจากไปยึดคนละข้างคนละฝ่ายคนละสายมันเลยทำให้ ต้องเป็นปฏิปักษ์กันเหม็นหน้ากันไม่ชอบกันนะแต่จริงๆต้องการสร้างประเทศแต่เนื่องจากไปยึดน่ะมันก็เลย ขัดแย้งกันเพราะฉะนั้นผมไม่แนะนำให้ทิ้งหมดเลย ทิ้งหมดทุกสีทุกข้างทุกฝ่ายทุก แนวทุกประเภททิ้งหมดเลย แล้วมาเริ่มต้นใหม่ฮะนับหนึ่งใหม่ครับจึงจะถูกต้องและจึงเป็นคนไทยที่แท้จริง แล้วถือว่าการทิ้งของเก่าแล้วมา เกิดใหม่เนี่ยเป็นการแทนคุณแผ่นดินที่ดีที่สุด ในชีวิตท่านที่เกิดมาไม่มี วิธีไหนจะดีเท่าวิธีที่ผมออกแบบไว้ให้แล้วขอเชิญเรียนรู้เป็นตอนๆไปครับขอเชิญครับสวัสดีครับ